อาหารไก่ชนขุนศึกเบอร์1อาหารไก่ชนขุนศึกเบอร์2อาหารไก่ชนขุนศึกเบอร์3นะครับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ซันฟีดนะครับผมวันนี้ก็จะพามาแนะนำนะครับแล้วก็ดูลักษณะเม็ดลักษณะโปรตีนของอาหารไก่ชนทั้ง3แบบนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับอาหารไก่ชนยี่ห้อซันฟีดนะครับก็ที่ร้านก็จะเอามาขายอยู่3เบอร์นะครับจะเป็นขุนศึก1ขุนศึก2ขุนศึก3นะครับขุนศึก1นะครับถามว่าใช้ตอนไหนนะครับผมขุนศึก1ก็จะใช้เลี้ยงนะครับไก่ชนแรกเกิดจนถึงอายุ2เดือนนะครับผมลักษณะเม็ดก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เล็กหน่อยจิ๋วหน่อยนะครับผม แล้วก็ขุนศึก2ก็จะเป็นเลี้ยงไก่ชน2ถึง8เดือนนะครับ เม็ดก็จะ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม แล้วก็ขุนศึก3จะเป็น เลี้ยงไก่ชนเพศผู้นะครับอายุ8เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนในเรื่องของโปรตีนนะครับผมขุนศึก1โปรตีน 20% ขุนศึก2โปรตีน 17% ขุนศึก3โปรตีน 16% นะครับขุนศึก2กับขุนศึก3แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม อย่างแรกเลยที่เห็นชัดเจนก็คือเม็ดนะครับ เม็ดก็ สีจะต่างกันนะครับไม่รู้ว่าในกล้องดูออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่ผมดูด้วยตาเปล่า สามารถแยกออกได้ชัดเจนว่าขุนศึก2นะครับสีมันจะคล้ำกว่านิดๆนะครับผมขุนศึก3ก็จะออก ขาวๆหน่อยนะครับผมสำหรับผู้ที่เลี้ยงไก่ชนนะครับผมที่ต้องการอยากจะให้ไก่นั้นโตไวนะครับผมตรงกับช่วงอายุนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ตามนี้เลยนะครับผม ขุนศึก1นะครับ2ไก่แรกเกิดถึง2เดือนขุนศึก2ไก่2เดือนถึง8เดือนขุนศึก3ไก่อายุ8เดือนขึ้นไปนะครับแล้วไก่เราจะมีรูปร่างหุ่นที่ fit and firm แล้วก็ น้ำหนัก ดีนะครับน้ำหนักดีนะครับ ไม่ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการรักษาน้ำหนักไก่นะครับผมอย่างเช่นไก่เรามันหนัก 2.4 โลนะครับผมเราอยากจะรักษาน้ำหนักเขาไม่อยากให้เขา ตัวใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ไก่ตัวใหญ่มันหาคู่ชกยากนะครับผมก็ กินขุนศึก3ก็จะรักษาเรื่องน้ำหนักนะครับผมแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับผมส่วนใครที่อยากให้ไก่นั้นนะครับโต ตั้งแต่ไก่กระทงหรือไก่ตั้งแต่2เดือนขึ้นไปนะครับผมไก่โตดีอัตราการโตที่มันกล้ามเนื้อแน่นนะครับก็แนะนำเป็นขุนศึก2นะครับแล้วก็ส่วนลูกไก่นะครับ0ถึง2เดือนก็ ขุนศึก1นะครับผมโอเค อันนี้ก็ที่ร้านก็จะแบ่งขายนะครับ ถ้าเป็นขุนศึก1โล25 บาท ขุนศึก2โล25 บาทขุนศึก3ก็โล25 บาท หรือถ้าลูกค้าท่านใดอยากจะได้แบบยกกระสอบหรือยกลูกนะครับ ก็สามารถ มาอุดหนุนกันได้เนาะครับผมส่วนราคายกกระสอบนั้นเนื่องจากราคา อาหารสัตว์ช่วงเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแทบจะ เดือนต่อเดือนเลยนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะบอกแค่นี้ได้เพราะว่า ราคามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเนาะครับผมโอเคยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากได้10โล15โล20โลนะครับซื้อปลีกเรามีบริการจัดส่งนะครับผม10โลอันนี้220 บาท10โลอันนี้220 บาทอันนี้10โล220 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมขอบคุณครับ